นักร้องปริศนาหมายเลขสาม ผมขอฟังเสียงคุณ
พี่ว่านครับ
ครับ
โดนครูตียังไม่เจ็บเท่านี้เลยครับ
โอ้โหพ่อคุณน้อย เสียงที่ออกมาไม่ได้เพราะมากเสียงออกมาพอใช้ได้ตรงคีย์ตรงโน้ตแล้วก็ดูเป็นสไตล์เขาตอนที่เขาเปิดปากเพราะฮะ
เสียงเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงเขาก้อยว่าเพี้ยนค่ะ
ตัวของโดนัทแข็งมากเป็นบุคลิกของนายแบบน่าจะร้องเพี้ยนค่ะ
อาจจะเป็นเสียงเขาก็ได้แต่ว่ามันก็ถูก edit ซะจนพาไปสู่คีย์ที่เกือบจะถูกต้องแต่ก็เพี้ยนอยู่ดีคุณร้องเพลงเพี้ยนครับโดนัท
ในคืนแสงจันทร์ส่องในคืนแสงจันทร์ส่อง ลายยิบตาดวงดาราดังดวงตา นางฟ้า จ้อง มอง เป็นพยานในยามราตรีขับขานเพลงรักเพื่อเรา ฉันขอมือเธอเต้นรำกับฉันคืนนี้
ลงมาลูกเอ้ยทำอะไรอยู่ครับเป็นใครมาจากไหน
เชิญครับ
สวัสดีครับชื่อโดนัททัศนะใจแดงครับ ปัจจุบันก็เป็น นายแบบครับเป็นนักแสดงครับ
เป็นนายแบบเป็นนักแสดง
ครับ
เฮ้ยโอ้โหหล่อเลย
น่ารักมากครับนักร้องปริศนาหมายเลขสามเป็นนักร้องเสียงเพี้ยน
ขอบคุณครับโดนัท